เคยเห็นหมาป่าที่ดูเป็นหมาจิ้งจอก แต่ดันมีขาเหมือนกวาง หรือเหมือนมันเนี่ยกำลังเดินบนไม้ต่อขาอยู่ไหม ถ้ายังไม่เคย นี่คือซูเปอร์โมเดลแห่งโลกสัตว์ป่านะครับ มันคือหมาป่าแผงคอหรือ The Maned Wolf ชื่อวิทยาศาสตร์ของมันคือ Chrysocyon brachyurus ชื่อมันจะชื่อโคตรเรียกยากเลย ซึ่งถึงแม้ชื่อจะเป็น wolf หมาป่า และหน้าตาเนี่ยมันจะคล้ายจิ้งจอก แต่จริงแล้วมันไม่ใช่สองอย่าง มันเป็นสัตว์ในวงสุนัขพันธุ์เดียวในสกุลของมันเลยนะครับ เรียกว่าเป็นหมาที่ unique เป็นของตัวเองมาก จุดเด่นที่สุดของมันคือขาที่ยาวเก้งก้างนี่แหละ ซึ่งช่วยให้มันเนี่ยมองเห็นได้ไกล ข้ามทุ่งหญ้าเซราโดที่เป็นบ้านของมันในอเมริกาใต้ แต่ความแปลกใหม่ยังไม่หมดแค่นั้น เจ้านี่เนี่ยเป็นสัตว์กินพืชและสัตว์ แต่เมนูโปรดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผลไม้ โดยเฉพาะผลไม้ที่มีชื่อว่าโลเบล่า หรือที่เรียกกันว่าแอปเปิลหมาป่า นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าการกินผลไม้นี้เนี่ยช่วยป้องกันมันจากพยาธิพันหนึ่งที่อันตรายถึงชีวิตได้ เหมือนกับว่ามันรู้จักกินผลไม้ให้เป็นยาเลยนะครับ นอกจากเรื่องกินแล้ว มันยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกเพียบ หนึ่ง มันไม่ใช่สัตว์สังคม มันเป็นนักล่าสันโดษที่ชอบใช้ชีวิตเงียบๆอยู่ตัวเดียว สอง เสียงร้องของมันเนี่ยไม่เหมือนใคร มันเป็นเสียงเห่าดังๆ ก้องๆ ที่เรียกกันว่า ลอบาร์ก และสาม อันนี้เจ๋งสุด มันมีกลิ่นฉุนเฉพาะตัวที่ใช้ในการประกาศอาณาเขต ซึ่งหลายคนเนี่ยบอกว่ากลิ่นมันเนี่ยคล้ายกับกลิ่นกัญชานะครับ เรียกว่าเหตุการณ์ในอเมริกาใต้อะมันมีเหตุการณ์ตลกที่ตำรวจเนี่ยไปจับบ้านหลังหนึ่งเพราะมีกลิ่นกัญชา ซึ่งมันไม่ใช่กัญชา มันคือกลิ่นของ Maned Wolf นะครับ แต่ที่น่าเศร้าที่ความสง่างามของมันเนี่ยกำลังถูกคุกคามนะครับ ปัจจุบัน Maned Wolf เองเนี่ยก็อยู่ในสถานะเกือบอยู่ในข่ายเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เพราะการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยอย่างทุ่งหญ้าเซราโด จากการขยายพื้นที่เกษตรกรรมของมนุษย์